สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่3 กุมภาพันธ์ 2568 5 สูตรด้วยกันนะครับ เด่นบนล่าง2ตัวบนล่าง3ตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง วันที่ผ่านมานะครับ31 มกราคม หวยลาวพัฒนาบนออก277ล่าง42มีเบิ้ลมีหามเข้ามานะครับ สูตรที่ให้ไว้นะครับที่เข้ามาก็จะเป็นเด่นล่างเข้าเลข2กับเลข4เด่นบนล่างเข้าเลข2กับเลข7 2ตัวล่างเข้าชุดวัดใจนะครับ2 4เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นล่างเข้าเลข4เลข4มาหลัก10ล่าง แล้วก็เข้าเลข2อีก1ตัวนะครับเลข2มาหลักหน่วยล่าง งวดนี้นะครับก็เข้าทั้ง2เลข2หลักนะครับ เด่นบนล่างเข้าเลข2นะครับมาด้วยกัน2หลัก เลข2เข้าหลักร้อยกับหน่วยล่าง เข้าเลข7อีก1ตัวนะครับเลข7เข้ามา2หลัก10บนกับหน่วยบน2ตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่น สีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ตัวเน้นๆก็จะเป็นชุดวัดใจนะครับ4224อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เข้าชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่3 กุมภาพันธ์กันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในรายกลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มมาที่เด่นบนนะครับเด่นบนเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว12งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่าง บวก0บวก2บวก4 3 กุมภาพันธ์นะครับเด่นบน เลข9เลข1เลข5สูตรต่อไปเด่นล่าง เด่นล่างเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว4งวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านั้นอีก8งวดนะครับรวมเป็น12งวด เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับสูตรนี้ไปดูสถิติกันก่อนนะครับ งวดล่าสุดนะครับคำนวณมา472เข้าเลข2กับเลข4นะครับ วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ก็ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง วันที่31ที่ผ่านมานะครับบนออก277ล่าง42 7บวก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 7หลักไหนกันบ้างนะครับมีแต่เลข7นะครับ2ตัวแรกนะครับเป็น10บน3ตัวหลังเป็นหน่วยบน รวมกันได้35นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยเลข5นำ5ไปบวกกับเลขคงที่5บวก0คงที่ได้5 5บวก3คงที่ได้8 8บวก5คงที่ได้13นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยก็จะเป็นเลข3เด่นล่าง เลข5เลข8เลข3เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว2งวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป สูตรนี้นะครับก่อนหน้านั้นอีก20งวดนะครับรวมเป็น22งวด งวดล่าสุดเข้ามาถึง4หลักนะครับเลข2 2หลักแล้วก็เลข7อีก2หลัก เด่นบนล่าง เลข5เลข9เลข0สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบน9 1 5เด่นล่าง5 8 3เด่นบนล่าง5 9 0จะใช้เลข9นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบน ใช้เลข5จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาแล้ว2งวดติด สูตรนี้นะครับ2ตัวบนบ้าง2ตัวล่างบ้างหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดที่ผ่านมาล่าสุดจะเป็น2ตัวล่างนะครับที่เข้ามา มาดูกันครับงวดนี้จะได้เลขอะไรกันบ้างหน่วยบนบวก10ล่าง 7 บวก 4ได้11นะครับใช้เฉพาะเลข1น้ำ1บวกเลขคงที่1บวก0คงที่ได้1 1บวก4คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9ก็จะเป็น6เลขนี้นะครับ1 5 6 7 8 9นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้6ชุดนะครับชุดวัดใจ2ตัวบน1 5 1 9 5 9 6 9 7 9 8 9กันเบิ้ลนะครับ9 9 1 1 5 5 2ตัวล่าง จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ1 5 5 6 5 7 5 8 5 9 3 5แล้วก็38 7ชุดนะครับการเบิ้ลล่างเป็น55 8 8 3 3ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน เป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน3งวดนะครับสูตรนี้10บนบวกหน่วยล่างบวก0บวก1บวก1บวก1บวก3 สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับ5 2 4 9 7 0 2 7 7มีเบิ้ลมีหามนะครับงวดล่าสุดนะครับเราไม่ใช้นะเบิ้ลหาม เด่น3ตัวบน9 0 1 2 5นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ0 1 2 0 1 5 0 1 9 0 2 5 0 2 9 0 5 9 1 2 5 1 2 9 1 5 9แล้วก็2 5 9 10ชุดนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ3 กุมภาพันธ์ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ